บุกแหลก Aeroforce จัดซู 34 FAB 500 บอมเคอร์ซอนถล่มคลังแสงยับ เปิดตัว S-350 Vityaz ตัวใหม่ขยี้จรวดนาโต้รัสเซียเปิดตัวระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานใหม่ล่าสุด S-350 Vityaz อเล็กซี สเวตลอฟ รองหัวหน้าแผนกการผลิตเปิดเผยในรายการ Military Acceptance ว่าระบบต่อต้านอากาศยานตัวนี้ทำงานในโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ โดยไม่ต้องป้อนข้อมูลจากมนุษย์ต่อเป้าหมายทางอากาศในเขตปฏิบัติการทางทหารพิเศษรอฟังกลาโหมแจกแจงรายละเอียดคงไม่นานท่ามกลางควันถล่มบักมุดยังไม่จาง Russian Force และ Echo Force Space จัดหนักอีกครั้งด้วย FAB 500 ทิ้งบอมใส่เคอร์ซอน เป้าหมายคลังกระสุนนาโต้อีกเช่นเคย 22 พฤษภาคม 66 สำนักข่าวทัสและ Military Review รายงานว่าพลโทอีกอร์โคนาเชนคอฟโฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในพื้นที่โดเนตการยิงปืนใหญ่การโจมตีทางอากาศและปฏิบัติการเชิงรุกของกลุ่มการรบทางตอนใต้ได้ทำลายทหารยูเครนกว่า 120 นาย รถถัง 1 คัน ยานรบทหารราบ 1 คัน พาหนะ 7 คัน ระบบปืนใหญ่ M777 ของสหรัฐและ M109 ของสหรัฐทำลายหน่วยปืนใหญ่อัตราจร เช่นเดียวกับ D20 และ D30 โฮวิเซอร์เมื่อวันก่อนคลังกระสุนของกองพลยานยนต์ยูเครนที่ 67 ก็ถูกทำลายเช่นกันใกล้กับครามาทอสในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากองทหารการบินปืนใหญ่และจรวดของรัสเซียได้ทำการโจมตีหลายครั้งในตำแหน่งของกองทัพยูเครนทั้งในแนวหน้าและแนวลึกของการป้องกัน ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-300 ของกองทัพยูเครนถูกทำลายในภูมิภาคเซลสทอย DPR และกองบัญชาการกองพลที่ 102 ในเมืองโพตาฟกาของภูมิภาคซาปอริเซียพลปืนต่อต้านอากาศยานยังทำงานได้ดี กระสุนไฮมาร์สและอุราการ MLRS จำนวน 15 นัดและขีปนาวุธร่อน Storm Shadow ถูกทำลายโดยระบบป้องกันทางอากาศแต่ไม่ได้ระบุจำนวน เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนายอาร์ติมอฟหรือที่รู้จักกันในชื่อบักมุดซึ่งกองกำลังจู่โจมของวากเนอร์ PMC เสร็จสิ้นการปลดปล่อยเมืองกระทรวงกลาโหมประกาศเรื่องนี้เกือบเที่ยงคืนโดยระบุอย่างเป็นทางการว่าสิ่งนี้ทำโดยชุดจู่โจมของ PMC วากเนอร์โดยการสนับสนุนปืนใหญ่และการบินของกลุ่มกองกำลังภาคใต้นอกจากนี้ยังมีการโจมตีตำแหน่งของกองทัพยูเครนในพื้นที่ของคอนสแตนตินอฟกา บ็อกนานอฟกาและคลาสนอยซึ่งหน่วยของกองทัพยูเครนถอยกลับในพื้นที่คลาสนอยสะพานรถยนต์ถูกทำลายเช่นเดียวกับคลังกระสุนทั้งการบินหรือปืนใหญ่ในภูมิภาคคอลินินของ DPR เรดาร์ต่อต้านแบตเตอรี่ AN/TPQ 50 ถูกทำลายในทิศทางคุปยานและกลาสโนลิมันสกี้กลุ่มก่อวินาศกรรมกลับมามีบทบาทมากขึ้นอีกซึ่งมีผลกับภูมิภาคคาคอฟและทางเหนือของ LPR มากขึ้นในระหว่างวันหน่วยงานของเรากำจัด DRG ของยูเครนได้ 5 รายการและหยุดกิจกรรมอีก 2 รายการปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศในตำแหน่งของกองทัพยูเครนยังคงดำเนินต่อไป และคลังกระสุนของกองทัพยูเครนถูกทำลายในพื้นที่โนโวโกรอฟกาของลูฮันในทิศทางเซาโดเนตและซาปอริเซีย การต่อสู้เกิดขึ้นในพื้นที่อูเกลดาและโนโวดานิโลฟกาของ DPR เชอร์โวนอยโนโวดารอฟกาและเนสเตอร์ยันกาของภูมิภาคซาปอริเซียกองกำลังผสมยูเครนยังดำเนินการในพื้นที่เหล่านี้กองกำลังรัสเซียทำให้ 3 กลุ่มหมดสภาพศัตรูประสบความสูญเสียอย่างหนักคลังกระสุนของกอง TRO ที่ 102 ถูกทำลายในพื้นที่กูยายโปของภูมิภาคซาปอริเซียในทิศทางเคอร์ซอนโฆษกกลาโหมกล่าวว่าคลังกระสุนของกองพลป้องกันดินแดนที่ 123 ถูกทำลายใกล้กับนิคมสตานิสลาฟในเขตเคอร์ซอนกวาดล้างทหารยูเครนได้ถึง 15 นาย ยานพาหนะ 6 คัน และหน่วยปืนใหญ่อัตราจรอาคาซิยาภูมิภาคคาคอฟไซเรนการโจมตีทางอากาศของรัสเซียดังขึ้นในเมืองคาคีฟเมืองหลวงของภูมิภาคเกิดการระเบิด 2 ครั้งแต่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไม่เปิดเผยแน่ชัดว่าโดนอะไรกองทัพยูเครนเตือนชาวบ้านถึงความรับผิดทางอาญาในการเผยแพร่ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับสถานที่ที่มีผลกระทบจากการโจมตีของรัสเซียแบบกลัวความจริงจัดถนัดโฆษณาชวนเชื่อยูเครนสันนิษฐานว่ารัสเซียโจมตีด้วยโดรนกามิกาเซ่และไม่แน่ใจว่าเป็นจีรัน 2 หรือไม่ในวันก่อนเจ้าหน้าที่ของคาคอฟยอมรับว่าสิ่งอำนวยความสะดวกโครงสร้างพื้นฐานของเมืองถูกยิงด้วยโดรนแลนเซตในเวลาเดียวกันโอเลซิเนกูบอฟหัวหน้าฝ่ายบริหารการทหารในภูมิภาคคาคอฟของยูเครนกล่าวว่ากองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-300 ที่หมู่บ้านทีเซอร์คูนีใกล้กับคาคอฟเขากล่าวว่าขีปนาวุธลูกหนึ่งพลาดและตกลงสู่พื้นในขณะที่ลูกที่2พุ่งชนเป้าหมายพังยับ
รบเดือด RF ถล่มดนิโปรเปรตอฟ 15 ครั้ง ทุบฐานทัพใหญ่ทหารเคียฟเละ ใช้กระสุนยูเครนบอมสนามบินดนิเปอร์พังยับกองกำลัง RF โจมตีรุนแรงที่สุดอีกครั้งในช่วงเวลาทั้งหมดของปฏิบัติการพิเศษกับที่ตั้งซ่องสุมกำลังทหารผสมเคียฟและนาโตในดนิโปเปรตอฟพลโทอิกอร์ โคนาเชนคอฟโฆษกกระทรวงกลาโหมรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าในตอนกลางคืนกองกำลังรัสเซียยังคงได้ทำการโจมตีหลายครั้งด้วยอาวุธระยะไกลที่มีความแม่นยำในอากาศต่อสิ่งอำนวยความสะดวกที่สนามบินดนิเปอร์เป้าหมายของการโจมตีสำเร็จเป้าหมายที่กำหนดไว้ทั้งหมดถูกทำลายการโจมตีทำลายล้างอาวุธยุทโธปกรณ์และโรงเก็บกระสุนอุปกรณ์การบินและสถานที่ทางเทคนิคสำหรับการเตรียมขีปนาวุธของตะวันตกวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 สำนักข่าวทัสและ Military Rewatch รายงานว่าในคืนวันที่ 22 พฤษภาคม กองทัพสหพันธรัฐรัสเซียได้ทำการโจมตีที่ทรงพลังหลายครั้งต่อสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารในดินแดนของยูเครน นี่คือรายงานโดยประชาชนชาวยูเครน จากข้อมูลของสื่อยูเครนซึ่งเป็นหนึ่งในการโจมตีเป้าหมายทางทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในดนิโปเปรตอฟตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติการพิเศษ เมืองอุตสาหกรรมแห่งนี้เป็นที่ตั้งของสถานประกอบการอุตสาหกรรมจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมยุทโธปกรณ์และอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารเช่นเดียวกับกองทหารขนาดใหญ่ของกองทัพยูเครนรวมถึงกลุ่มที่มีไว้สำหรับการต่อต้านที่ประกาศโดยระบอบการปกครองของเคียฟก่อนหน้านี้เมื่อตอนเช้า เซเกไลซักคนของเคียฟในภูมิภาคดนิโปเปรตอฟได้มีการประกาศการมาถึงของขีปนาวุธรัสเซียในเมืองนี้มีการบันทึกการระเบิดประมาณ 15 ครั้งในดนิโปเปรตอฟขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายทางทหารของยูเครนอาคารของหน่วยกู้ภัยและองค์กรเอกชนบางแห่งได้รับความเสียหายในชุมชนอิลาลิโอนอฟสกายาในเขตของซีเนลนิคอฟสกี้ยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับโจมตีเป้าหมายทางทหารประชาชนชาวยูเครนว่าโดรนจำนวนหนึ่งถูกยิงตกโดยกองกำลังป้องกันทางอากาศของกองทัพยูเครนตามปกติแล้วสื่อยูเครนจะเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงโดยระบุว่ากองกำลัง RF ได้โจมตีบ้านส่วนตัวยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลดังกล่าวยังขัดแย้งกับจุดยืนของรัฐบาลเคียฟเองซึ่งพูดกันมานานแล้วว่ารัสเซียกำลังไม่มีขีปนาวุธถ้าหมดจริงจะไปชนบ้านและสิ่งของพลเรือนทำไมนอกจากนี้ยังมีการส่งระเบิดไปยังเมืองซาปอริเซียพื้นที่ส่วนที่ถูกยึดครองโดยกองทัพยูเครนสถานที่ปฏิบัติงานทางทหารหลายแห่งถูกโจมตีที่นี่และประชาชนในท้องถิ่นเขียนกันเกี่ยวกับไฟฟ้าดับทั่วเมืองการโจมตียังถูกรายงานในภูมิภาคโอเดซาและนิโคเลฟซึ่งการก่อตัวของกองกำลังของยูเครนก็มีความสำคัญในแง่ของจำนวนและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อมาในเช้าวันที่ 23 พฤษภาคมการตอบโต้หน่วยยูเครนที่ดำเนินโดยกองกำลังทหารรัสเซียในทิศทางรอบๆอาเตมอฟยังมีอยู่ประปรายรัสเซียได้ดำเนินการในพื้นที่ของอีวานอฟสกี้อีวาโนดาริเยฟกา กิโกรรอฟกา รายงานโดยผู้สื่อข่าวสงครามรัสเซียในช่องเทเลแกรมของพวกเขา จากข้อมูลของวอร์กอนโซลหลังจากการระดมยิงข้าศึกกองทัพรัสเซียก็มีการโจมตีสวนกลับในทิศทางของคลาสโนเยเช่นเดียวกับในพื้นที่ใกล้เคียงกิโกรลอฟกาและอีวาโนดาริเยฟกาแต่จนถึงตอนนี้การโจมตีตอบโต้ของกองกำลัง RF ยังไม่ประสบความสำเร็จการก่อตัวของยูเครนก็รุกคืบเข้าไปในพื้นที่ของการตั้งถิ่นฐานของยากอตนอยนอกจากนี้ปืนใหญ่ของรัสเซียยังมีการยิงถล่มเบลายาโกราสตูโปสกินโคเรโคโววาซิเลฟกาซึ่งเป็นที่ตั้งของการก่อตัวของยูเครนมีการระดมยิงตำแหน่งของกองทัพยูเครนอย่างแข็งขันในทิศทางอูเกรดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งของการก่อตัวของยูเครนในการตั้งถิ่นฐานของโซโลทายานิวาบอนชายาโนโวเซลกาพิชิสทอฟกากองกำลังผสมยูเครนถูกขับไล่ออกไปการรบยังคงดำเนินต่อไปในมารินกาซึ่งกองทหารรัสเซียไม่สามารถปลดปล่อยพื้นที่ของเมืองที่ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของการก่อตัวของยูเครนได้นอกจากนี้ยังพบการตอบโต้ของกองทัพยูเครนที่ด้านหน้าโดเนสใกล้กับหมู่บ้านคลาสโนโกรอฟกาในภูมิภาคเคอร์ซอนกองทัพของยูเครนพยายามที่จะยึดตำแหน่งบนเกาะเซอร์เคสกีซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านซาบาริโน ที่ควบคุมโดยกองทหารรัสเซียแต่ก็ยังทำไม่ได้ยังแลกกระสุนกันอยู่สถานการณ์ในทิศทางของลูฮันส์ยังคงตึงเครียดเช่นกันมีการสังเกตการยิงปืนใหญ่หนักที่นี่ความสำเร็จมาพร้อมกับหน่วยของกองกำลัง RF ในพื้นที่เนฟสกี้ซึ่งมีการเคลื่อนไหวใหม่จนถึงขณะนี้การโจมตีมาซูตอฟกาของกองกำลังยูเครนไม่ประสบความสำเร็จ
รบเดือด Aerospace Force ปูพรมเมืองหลวงเคียฟ ขยี้กองบินอวกาศยุสมัสพังยับ ดับทหารยูเครนวันเดียว 660 ในขณะที่ยูเครนกำลังปั่นป่วน ผู้นำเซเลนสกี้ยังว่อนอยู่ต่างประเทศ ผู้บัญชาการสูงสุดบาดเจ็บสาหัสผ่าตัดแล้วยังทำงานไม่ได้ ยังไม่มีข่าวว่าใครจะขึ้นมาแทน ตัวปากแจ๋วของยูเครนอย่างผอ.หน่วยข่าวกรองที่ประกาศจะสังหารชาวรัสเซียทุกที่ที่พบเจอออกมาโอดผ่านเทเลแกรมส่วนตัวว่าตอนนี้ยังป่วยเพราะบาดเจ็บจากการต่อสู้ในดอนบาสดูเหมือนว่าที่ยังอาละวาดใกล้ๆอาร์เตมอฟหรือย่านอื่นๆน่าจะเป็นกองกำลังต่างชาติและกลุ่มอาซอฟที่วันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นคราเคนสถานการณ์แบบนี้มีหรือรัสเซียจะปล่อยลุยหนักจนจับทิศไม่ได้ว่าจะเน้นตรงไหนช่วงเช้าวันนี้มีรายงานกองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธโจมตีโรงกลั่นน้ำมันยูตอฟสกี้ในแคว้นคาคอฟของยูเครนในขณะที่ตอนกลางคืนก่อนหน้าคลื่นของการโจมตีในดินแดนที่ควบคุมโดยระบอบเคียฟยังคงดำเนินต่อไปภายใต้การโจมตีมีสิ่งอำนวยความสะดวกของศัตรูในเมืองเคียฟและทั่วภูมิภาคเคียฟด้านยูเครนรายงานเกี่ยวกับเสียงระเบิดในเมืองหลวงของยูเครน 26 พฤษภาคม 66 สำนักข่าว Military Review และ TASS รายงานว่าตามข้อมูลล่าสุดกองกำลัง RF ใช้กลยุทธ์ในการส่งการโจมตีปูพรมถล่มแบบรวมอีกครั้ง ประการแรกมีการยิงเป้าหมายทางอากาศปลอม ซึ่งทำให้การป้องกันทางอากาศเสียสมาธิ ซึ่งค่อนข้างเสียหายจากการโจมตีครั้งก่อนในภูมิภาคเคียฟและในเมืองหลวงของยูเครน จากนั้นขีปนาวุธก็เริ่มบินไปที่คลังแสงและที่ตั้งทหาร วัตถุหลายชิ้นถูกโจมตีทั้งในเคียฟเองและในบริเวณโดยรอบ ตามข้อมูลล่าสุดปืนกลและสถานีเรดาร์หลายแห่งของระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ผลิตโดยตะวันตก ซึ่งถูกส่งไปยังยูเครนเมื่อไม่นานมานี้ถูกทำลาย วัตถุในดนีโปเปตอฟก็อยู่ภายใต้การโจมตีของรัสเซียเช่นกันในวันนี้ แม้ว่าข้อเท็จจริงที่ว่ายูเครเนียนจะถูกห้ามอย่างเคร่งครัดในการถ่ายภาพใดๆที่มีผลตามมาของการมาถึง แต่สื่อการถ่ายภาพยังคงปรากฏอยู่บนเครือข่าย พร้อมความคิดเห็นบางอย่าง ดังนั้นจึงมีรายงานเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ของเป้าหมายในพื้นที่ขององค์กรอุตสาหกรรมการบินและอวกาศยุสมัชเกิดไฟไหม้ขึ้นที่สถานที่ทางทหารหลายแห่งในดนีโปเปตอฟและบริเวณโดยรอบโดนขีปนาวุธของรัสเซีย การระเบิดที่หนึ่งในสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นทรงพลังเป็นพิเศษ ซึ่งทำให้มีเหตุผลที่จะถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของคลังกระสุนขนาดใหญ่ ซึ่งติดตั้งโดยกองทหารเคียฟในอาณาเขตของหนึ่งในสถานประกอบการอุตสาหกรรมทางทหารที่สำคัญพลโทอีกอร์ โคนาเชนคอฟ โฆษกกระทรวงกลาโหม รายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศของเราได้สกัดกั้นจรวด 8 ลูกของระบบจรวดหลายลำกล้องไฮมาสที่ผลิตโดยสหรัฐ นอกจากนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียยังทำลายโดรนของยูเครน 28 ลำใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของโชคาลิฟกาในภูมิภาคคาคอฟ เชโวนายา ดิโบรวา คริเมนายา ชิสลอฟกา ซาทิชนอย และโนโวกรัสยันกาในสาธารณรัฐประชาชนเมืองลูฮันสเวสโทรดาสกอย เยฟจีนอฟกา และเซลโยนีไกในสาธารณรัฐประชาชนโดเนต เมืองชูบาลิฟกาในภูมิภาคสปอริเซีย และไครีในภูมิภาคเคอร์ซอน เรียกว่าปูพรมกันตั้งแต่กลางคืนจนเช้าเลยก็ว่าได้ ในทิศทางของคุปยันเครื่องบินและปืนใหญ่ของกลุ่มการรบทางตะวันตกได้โจมตีหน่วยข้าศึกในพื้นที่ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของมัสยูตอฟกา ทิมคอฟกา และคอตยาลอฟกาในภูมิภาคคาคอฟ และสเตลมาคอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนโลฮัน ความสูญเสียของศัตรูในพื้นที่ดังกล่าวกำจัดทหารยูเครน 190 คน รถยนต์ 3 คันและปืนครกD30กองกำลังรัสเซียปะทะกลุ่มกำลังเสริมยูเครน 4 กลุ่มในเขตคูเปียน ในพื้นที่ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของโนวอมลินส์และซินคอฟกาในภูมิภาคคาคอฟ อีวานอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตและโลซอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนลูฮันฝั่งยูเครนถอยร่นออกไปบางส่วนถูกทำลาย ในทิศทางของคัสนีลิมานการบินเชิงปฏิบัติการยุทธวิธีและกองทัพปืนใหญ่และระบบเครื่องพ่นไฟหนักจากศูนย์กลุ่มการรบสร้างความเสียหายให้กับหน่วยข้าศึกในพื้นที่ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของยามโพลอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนลูฮันดับทหารยูเครนมากถึง 35 คนรถกระบะ 3 คันระบบปืนใหญ่ติดเครื่องยนต์จีวอดิกาและปืนครก D20 และ D30 ถูกทำลาย ในทิศทางของโดเนตดับกองทหารยูเครนมากถึง 270 นาย ยานเกราะต่อสู้ 3 คัน ยานยนต์ 2 คัน และปืนครก D30 ถูกทำลายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันเป็นผลมาจากการโจมตีทางอากาศ การยิงของปืนใหญ่และการปฏิบัติการโดยหน่วยของกลุ่มการรบภาคใต้ กองกำลังรัสเซียยังได้ทำลายคลังกระสุน 2 แห่งของการโจมตีทางอากาศ 80 ของกองทัพยูเครนและกองยานยนต์ที่ 100 ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของสตูพอสกาและแอดดิอีฟกาในทิศทางของเคอร์ซอนดับทหารยูเครนมากถึง 25 คน ยานยนต์ 2 คันและระบบปืนใหญ่ติดเครื่องยนต์จีวอสดิกาถูกทำลาย ในทิศทางของโดเนตตอนใต้และสปอริเซีย เครื่องบินปืนใหญ่และระบบเครื่องพ่นไฟหนักจากกลุ่มรบตะวันออกของรัสเซียสร้างความเสียหายต่อหน่วยข้าศึกในพื้นที่ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของโนโวมิคาอิลอฟกาและโนโวซินกาในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตมาลายาทอกมัตกาและเนสเทอร์ยังกาในภูมิภาคสปอริซีในพื้นที่ของการตั้งถิ่นฐานของวลาดิมิลอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตกิจกรรมของกลุ่มที่โค่นล้มการลาดตระเวนของยูเครนถูกขัดขวางการสูญเสียศัตรูในทิศทางดังกล่าวใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากำจัดทหารยูเครน 110 คนยานยนต์ 4 คันและปืนครกดี 32 คัน